สวัสดีจ้ะพี่น้องมาค่ะกินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้มีพ่อใหญ่นั่งกินข้างๆเด้อค่ะเด้อ สิกินอยู่ข้างๆล่ะค่ะ นี่ค่ะมีอ่า ผัด ที่เห็นนะคะผัดหมูผัดอ่าหมูกรอบแล้วก็พริกนี่แหละค่ะไข่ดาวตอนเย็นๆจ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินกับสาวอรัญเด้อจ้ะ เฮาอยากกินจั่งใดเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ อืม เขากำลังลืมมัดผมค่ะ ขอโทษหลายๆ วัดเล็กก็ อืม อืม ผู้เดียวใส่ซ้อนนี่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม่มีหมู่กินนำ ไม่มีเพื่อนกินด้วยไม่เป็นไรค่ะมานะคะพี่น้อง <coughs> มาเด้อค่ะพี่น้องทั่วทุกมุมโลกมากินข้าวกับสาวอรัญเด้อจ้ะ มีเพื่อนกินข้าวแล้วค่ะมื้อนี้ แกกับท่านคือกันนี่แหละค่ะ อืม หมูกรอบสาวอรัญเฮ็ดแซ่บๆ ผัดใส่ข้าวหมู ฮัดช่วยไหม อืม อืม อืมเล็กเลย แซ่บ หมูกรอบกรอบดีดีพี่น้อง อันนี้ข้อหมูค่ะ อืม แซ่บ ลืมสาวอรัญสิ ตำส้มหมูกรอบบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะซื้อซ่องเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ อืม อืมแซ่บ
Pas de twee keer
แค่นแค่นแซ่บผัดเป็นไงเราถามฉันยังไปได้บ่มีคนเห็นฉันบ่เห็นสิเป็นหยัง ย่างโลดจิเนาะหยังเนาะ เราไปเอาซอสซอสหลุดมือเราพี่น้อง อืมแซ่บหลายพี่น้องเบิ่งแซ่บหลายพี่น้องจ๋าเอาละเด้อค่ะพี่น้อง สาวลั่นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สาวลั่นให้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลั่นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายพี่น้องจ๋า